ราศีสิงห์ใครเกิดราศีนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหเป็นลักษณะของความรู้สึกเก่ากลับคืนมา
สิ่งเดิม
อ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดในราศีสิงห์จะ คิดถึงอดีต
ๆอ้าวคล้ายๆกรกฎ
คิดถึงเรื่องราวเก่าๆไม่ค่ะไม่ได้มโนแบบนั้น
อืม อ่า
อันนี้เขาจะเป็นออกแนว คิดถึงหรือได้เจอด้วยก็ได้มันมีโอกาสเป็นไปได้หรือบางคนได้กลับบ้านเก่าบ้านเกิดอ่าอย่างเนี้ยเดือนเนี้ยเดือน
อืม โอ้เป็นไปได้ อ๋อ กลับมาเที่ยวแห่เทียนบ้านเกิด
ถูกต้องเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการได้กลับมาพบเจอกับสิ่งเดิมๆที่เคยรู้สึกด
อื ม อี
มีความผูกพันกับสิ่งเดิมๆเก่าๆจะมีโอกาสได้กลับมา
ืม เหมือนกลับไปสถานที่เดิมๆไปเจอ
ใช่มันเหมือนวัฏวนอะไรบางอย่าง
เพื่อนเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่า
ใช่ค่ะ
ไปเจอกับคนเก่าๆอืม
อ่างานที่สถานที่ทำงานเก่าๆเรื่องราวเก่าๆเดิมๆจะวนกลับมาแต่ว่าไม่ได้เลวร้ายนะคะ
อืม อืม ครับผม
มันเป็นการย้อนความรู้สึกดีๆที่เป็นความทรงจำที่ดีของชาวราศีสิงห์เขา
โอ้เหมือนเจาะเวลาหาอดีตเลยทีเดียว <laughs> ประมาณนั้น
ถูกต้องอ่ะถ้าเป็นเรื่องงานบอกได้เลยค่ะว่า บางคนอาจจะเคย หยุดงานลักษณะแบบนี้ไป
อืม
แต่อยู่ดีๆความ อาจจะกลับมาเคาะฝุ่นใหม่
โอ้
ความถนัดเดิมๆเอากลับมาใช้งานใหม่กลับเอามาเกิดประโยชน์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับความรู้เดิมๆหรือบางคนได้เคาะตำรา
อื ม อ่า อื
หนังสือที่เคยอ่านมาช่วงตั้งแต่สมัยเรียนไม่ได้ใช้งานเลย
ม อืม
เดือนนี้คุณอาจจะต้องได้ใช้ประโยชน์กับตำราหนังสือเก่าๆที่คุณเรียนมาก็ได้
อ๋อครับผม
ได้กลับมาเคาะตำราเก่าๆให้มันเกิดประโยชน์เกิดขึ้นื
อ
นะหรือบางคนก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าในที่ทำงานมีโอกาสได้สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เจอกันแล้วมีความสุขเกิดขึ้นในืที่ทำงาน
ม อ ม ครับผม
หรือบางคนก็เป็นลักษณะของการทำงานต่างวัยบางคนก็เป็นคนอายุน้อยแต่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับคนสังคมวัยผู้ใหญ่
อืม
บางครั้งบางคนก็เป็นผู้ใหญ่ได้ทำงานกับเด็ก
อืม
อ่ามันมีโอกาสได้เกี่ยวโยงกันในลักษณะของสองมุมอยู่
อืมครับผม
นะคะก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ทำตัวเด็กเป็นเด็กก็ได้ทำตัวเป็นความเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อย่างที่พูดนะคะว่าเดือนนี้ความรักของคุณอาจจะมีโอกาสได้ย้อนกลับไปบางคนมีถ้าคนที่ยังโสดอยู่นึกถึงคนที่เคยคบ
โอ้
นึกถึงบางคนก็ไปเก็บบ้านเก็บบ้านไปเจอตำราไดอารี่เก่าๆเจอรูปภาพเก่าๆทำให้เขาต้องย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่มีความทรงจำดีๆอ่ากลับไปถึงเรื่องราวเก่าๆย้อนไปว่าตอนแต่ก่อนฉันเป็นวัยรุ่นฉันก็ผอมนะฉันก็
อืม โอ้ แสดงว่าราศีสิงห์จะเป็นยุคแฟนฉันเลยนะอ่า เออประมาณนี้ อ่า เออ
ดูดีนะก็เป็นลักษณะของการย้อนความรู้สึกซึ่งเป็นความทรงจำที่ดี
อืม เออเลี้ยงรุ่นก็เลยนะอะไรประมาณนี้
ถูกก็มีโอกาสได้เจอกัน
อืมประมาณนั้น
นะหรือบางคนได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่านัดเจอกัน
อืม
นานๆทีกลับบ้านก็นัดเจอเพื่อนสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้
โอ้
หรือบางคนได้กลับมาเยี่ยมพ่อแม่
อ่า
ได้เจอความรักบางคนก็ได้กลับมาบ้านกลับมาทำบุญแห่เทียน
อืม อืม อืม
กลับมาทำบุญที่บ้านได้เจอครอบครัวคนที่เรารัก ได้เจอบรรยากาศที่อบอุ่นกลับมาเหมือนตอนเราเด็กน้อยวิ่งกอดแม่ได้กอดแม่หอมแม่ก็เหมือนเขาได้ทำอะไรที่เขารู้สึกดีอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ จินตนาการภาพเห็นเลยนะ <laughs> ครับผมอืม
ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็มันเป็นลักษณะหมายถึง ใช้เงินเก่าก็ได้นะอาจารย์โอมอ่าเดือนนี้บางคนอาจจะเรื่องของการเงินอาจจะเงินใหม่ๆอาจจะยังไม่สะพัดมากมายแต่ยังดีที่คนก็ยังมีโอกาสได้เก็บเงินไว้
อืม เหมือน เหมือนประมาณยืมเงินตัวเอง
ได้เก็บเงินอ่าคุณ
ยืมเงินตัวเอง
ก็เก็บมาเมื่อใช้เวลาที่มันจำเป็นเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ราศีสิงห์เขาก็อาจจะเงินที่เขาเก็บไว้ตั้งนานมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรเดือนนี้อาจจะเอาเงินที่เก็บมาเอามาแปรรูปเอามาซื้ออะไรที่มันเป็นของที่มูลค่าดีต่อใจเกิดประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตเอาเงินในส่วนนั้นมาใช้บ้างดีกว่าเก็บไว้มันจะไม่ได้ใช้เลยอะไรประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้ อืม อืม เออ ไปก็เป็นแนวแนวเหมือนช่วยเหลือคนนะ
ใช่ได้ช่วยเหลือคนได้แบ่งปัน
ช่วยเหลือพี่ที่น้องๆบริวาร
ใช
อะไรเงี้ยนะครับ
่ โอเคเพราะฉะนั้นราศีสิงห์ก็เป็นความรู้สึกดียืเขาเรียกว่าย้อนความรู้สึก
อืม
ในความทรงจำดีๆเกิดขึ้น
ครับผม
ค่ะ